สวัสดีครับ เอา KRUSINGHA KRUSINGHA พละศึกษาออนไลน์ม.6 นะครับ เป็นการศึกษา 64 เทอมที่ 1 คาบที่ 2 EP ที่ 2.2 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูประเภทของสนามเทนนิสนะครับ แต่ละประเภท ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาใช้สนามประเภทอะไร และสนามไหนเนี่ยที่ยัง ใช้กันอยู่และเป็นรายการจัดการแข่งขันระดับเมเจอร์หรือแกรนด์สแลมใหญ่ๆบ้างนะครับ โอเค อ้าว ตามไปดูกันเลย นะครับ สนามแรก นะครับ สนามนี้นะครับเป็นการจัดการแข่งขันระดับชาติครั้งแรก ที่กรุง ลอนดอนประเทศอังกฤษที่เป็นเมืองหลวงของอังกฤษนะครับ ที่เมือง วิมเบิลดันนะครับ นะ ยังเป็นหนึ่งรายการใหญ่ของแกรนด์สแลมในหนึ่งในสี่รายการหลักนะครับ พื้นสนามที่ใช้การแข่งขันคือพื้นหญ้าโดยที่เขาเนี่ย ปลูกหญ้าเสร็จแล้วก็ตัดให้เรียบ ตัดเรียบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ตีเส้นนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ย ไปได้ยินคำว่า lawn tennis นะครับ นั่นหมายถึงการแข่งขันกีฬาเทนนิสที่ใช้พื้นสนามหญ้าเป็นพื้นในการจัดการแข่งขัน นะครับ หรือ grass court หรือ lawn court นั่นแหละนะครับ เทนนิสที่ใช้สนามหญ้าเป็นสนามในการจัดการแข่งขัน นะครับ โอเค พื้นต่อไป clay court คำว่า clay หมายถึง อะไร clay หมายถึง ดินเหนียว เพราะฉะนั้น นะครับ ในการแข่งขัน ที่ใช้พื้นเป็นสีลักษณะนี้เนี่ย นะครับ นักเรียนเนี่ย ให้จำไว้เลย นั่นคือพื้นสนามที่ใช้ดินเหนียว ซึ่งเขามีวิธีการทำคือใช้ดินเหนียวนะผสมกับดิน กับเกลือแล้วก็อัดอัดอัดนะครับ สนามชนิดนี้เนี่ยยังใช้ในการแข่งขัน อยู่หนึ่งในแกรนด์สแลมใหญ่ๆของ โลกนะครับ เมื่อกี้บอกแกรนด์สแลมมีสี่รายการใช่ไหมหนึ่งวิมเบิลดันสองอะไรสองนี่คือเฟรนช์โอเพนที่ประเทศฝรั่งเศส เขาใช้พื้นสนามนะครับ clay court ใช้ในการแข่งขันนะครับ clay court นะ ก็คือพื้นที่ทำมาจาก ดินเหนียวแล้วคลุกผสมกับเกลือแล้วอัดให้แน่นนะครับ โอเค สนามต่อไป สนามนี้ทำง่ายนิยมใช้กันในหลายประเทศหลายๆรายการ แล้วก็รายการที่ใช้ใน 2 รายการในแกรนด์สแลมใหญ่ๆนะครับก็คือ US Open กับ Australian Open US Open ก็แข่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ Australian Open เนี่ยก็ Australian Open นะครับก็แข่งที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ Hard Court หรือพื้นคอนกรีตและทาสี นะ อันนี้ก็ 2 รายการหลักของแกรนด์สแลมใหญ่เมื่อกี้บอกแล้วใช้พื้นสนามลักษณะนี้นะครับ ยังมีพื้นสนามอย่างอื่นอีกไหมเดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูนะ โอเคนี่ไงสนามชนิดนี้เนี่ยเป็นสนามที่เริ่มใช้นะครับ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง เนื่องจากว่า บางทีเนี่ยกีฬาเทนนิสเป็นกีฬา outdoor แล้วเล่นข้างนอกหนึ่งแรงลมมีผลต่อการเคลื่อนที่ของลูกสองเวลาเล่นไปปุ๊บฝนตกมาเนี่ยเขาก็ เป็นอุปสรรคต้องหยุดการแข่งขันก็เลยจัดการแข่งขันใน indoor นะครับก็คือที่มีหลังคา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามชนิดนี้เนี่ยเขาก็เอามาปู สมมติว่าพื้นเดิมเนี่ยเป็นห้างเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับใหญ่ๆกว้างๆเป็นแข่งขันบาสเกตบอลหรือแข่งขันอะไรก็ตามแต่เอาพื้นนี้มาปูก็คือพื้นยางพื้น synthetic ที่มีรูปสนามอยู่แล้วแล้วก็เอา เน็ตมากางแล้วก็แข่งขันได้เลยนะครับโอ้สบายไม่ต้องกลัวเรื่องลมเรื่องฝนหรือแม้แต่คนดูคนแข่งก็อยู่ห้องแอร์เย็นสบายนะครับ ก็มีหลายรายการที่ใช้ในการแข่งขันลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นรายการที่เกิดขึ้นใหม่ประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แข่งที่ Indoor Stadium หัวหมากหรือไม่ก็แข่งที่ Impact เมืองทองธานีอารีนาที่อารีนานะครับ ก็ใช้พื้นลักษณะนี้แหละครับปูแล้วก็แข่งเลย หรือแม้แต่กีฬาประเภทอื่นตอนนี้ที่มีการแข่งขันบนห้างฟุตซอลแข่งบนห้างเนี่ยเขาก็ใช้พื้นอย่างนี้นะปูนะครับอย่างเช่นที่แฟชั่นไอแลนด์เนี่ยก็เคยเห็นอยู่นะครับเดอะมอลล์งามวงศ์วานที่เห็นอยู่นะครับ โอเค พื้นต่อไปคือพื้นอะไรนะครับ นี่ อันนี้เนี่ยจากที่ครูไปค้นคว้ามานะครับไม่รู้ว่า เขาเลิกใช้กันหมดหรือยังหรืออาจจะยังมีกับบางสนามที่เป็นสนามเก่าแก่ก็ได้นะไม่แน่ใจนะครับก็คือพื้น ไม้หรือ wood court นะครับ นะ ซึ่งเขาเลิกใช้เป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะก็น่าจะมาจากเรื่องของ การตกกระทบของลูกทำให้ดูดแรงของลูกแล้วลูกมันจะ ผ่อนแรงลงไหมหรือ การดูแลรักษาสนามมันยากกว่าอย่างอื่นและทำยากกว่าอื่นวัสดุที่ใช้เนี่ย ดูแลรักษายากก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่นิยมแล้วแต่น่าจะมีนะสนามที่เก่าๆเนี่ยนะครับก็ยังมีใช้อยู่โอเค อ่ะนี่ก็คือพื้นสนามที่ใช้ในการแข่งขันนะครับที่ ยังใช้อยู่นะครับก็มีพื้น synthetic นะครับ synthetic นะครับพื้นยาง hard court คอนกรีตนะครับ clay court ก็พื้นดินนะครับแล้วก็ grass court อะไร grass court ก็เป็นพื้นหญ้าเพราะนั้นนะครับ4รายการใหญ่ๆนะครับที่ไม่ใช่รายการย่อยที่จะการแข่งขันนะครับ4รายการใหญ่ที่เป็นรายการยักษ์ของประเทศก็คือ Grand Slam 1 US Open 2 Australian Open 3อะไร Wimbledon แล้วก็4 French Open ก็ใช้สนามที่จะแข่งขัน3อย่างก็คือนะครับ French Open ก็ใช้ Clay Court Wimbledon ก็ใช้ Grass Court หรือ Lawn Court หรือ Lawn Tennis แล้วก็ Hard Court เนี่ยก็ใช้กับที่รายการ Australian Open แล้วก็ US Open นะครับโอเคอ่ะนี่คือประเภทของสนามที่ใช้ในการแข่งขันเทนนิสนะครับEP ต่อไปคุณจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาตามกันนะครับโอเควันนี้บายยังต้องจบหน้านี้จบผิดหน้าสรุปเร็วเหลือเกินเดี๋ยวครูต้องเอารูปครูขึ้นก่อนเอาขึ้นใหญ่ๆก่อนนะครับแล้วก็จะสรุปกันโอเคมาแล้วอ่ะโอเคนะก็4ประเภทของสนามที่ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับมี4ประเภทนะอีกอันหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใช้ไหมแต่ว่ามีสนามที่นิยมใช้แล้วก็ทำง่ายสุดก็คือ hard court ก็คือพื้นคอนกรีตนะครับเพราะว่าใช้ปูนเทปุ๊บมันเลยโอเคอ่ะ EP ต่อไปเจอกันเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบาย